Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้ครับมาเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ ภาพยนตร์ระทึกขวัญสัญชาติเกาหลีอย่าง After เป็นเรื่องของกลุ่มฆาตกรต่อเนื่องที่สร้างความวุ่นวายให้กับตำรวจสายสืบในเกาหลีใต้ ที่รับมอบหมายให้จับตัวฆาตกร งานนี้ผู้กำกับอย่างคิมแจฮุน ผู้อยู่เบื้องหลังภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Pirates และ Join VIP ได้บอกเอาไว้ว่าหนังเรื่องนี้จะก้าวไปให้ไกลกว่าหนังระทึกขวัญสไตล์ทั่วๆไปของเกาหลี โดยจะนำเสนอเรื่องราวที่มีความทันสมัยและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ซึ่งโปรเจกต์นี้ก็เพิ่งจะปิดกล้องถ่ายทำไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองครับ After ได้นักแสดงหนุ่มอย่างจางดงยุนมารับบทฆาตกรต่อเนื่อง และสวมบทบาทด้วย 2 นักแสดงมากฝีมืออย่างโอแดฮวาน ที่จะมารับบทเป็นสายสืบผู้ซื่อสัตย์สุจริต ในขณะที่จางแจโฮจะมารับบทเป็นนายตำรวจหนุ่มไฟแรง ที่ต้องมาทำงานร่วมกันในแผนกฆาตกรรมครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่ แต่อัปเดตได้ที่ Movie Shake แน่นอนครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.